ปฏิบัติการที่ 6 การทดสอบกำลังต้านทานแรงดัดของไม้ เครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบ เครื่องทดสอบอเนกประสงค์ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ตลับเมตรวัดความยาว ต่อไปเราจะมาดูวิธีการทดสอบกำลังต้านทานแรงดัดของไม้กันค่ะ ขั้นแรกเราจะวัดขนาดของหน้าตัดและความยาวของไม้ ดูทิศทางการวางตัวของวงปี ขีดเส้นเพื่อทำเครื่องหมายตำแหน่งฐานรองรับและกึ่งกลางคาน วางคานไม้ลงบนฐานรองรับให้อยู่กึ่งกลาง โดยให้แกนของลำต้นหันด้านบนขึ้น รองคานตรงตำแหน่งฐานรองรับด้วยแผ่นเหล็กทั้งสองข้าง หลังจากนั้นให้เลื่อนหัวกดให้สัมผัสคานพอดีที่ตำแหน่งกึ่งกลางคาน เมื่อเครื่องกดสัมผัสกับคานพอดีแล้ว ต่อไปเราก็จะมาปรับค่าที่หน้าจอคอมโดย set zero ทั้งหมด แล้วจึงกดเริ่มสตาร์ท บันทึกค่าโหลดเมื่อได้ยินไม้แตกอย่างชัดเจนครั้งแรก และปล่อยน้ำหนักจนคานวิบัติเต็มที่ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วให้นำผลทดสอบมาพลอต Load Deflection Diagram บนกระดาษกราฟ โดยให้โหลดเป็นแกนตั้ง หน่วยเป็นกิโลกรัม ค่า deflection เป็นแกนนอน หน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อไปจะเป็นวิธีการคำนวณ ค่ะ เราก็จะเอาค่า W กับค่า D นะคะ ที่เราได้มาจากการวัดไม้มาใส่ลงในตารางค่ะ ค่า cross sectional area จะได้เท่ากับ 19.98 ค่ะ ค่า cross section moment of inertia เราจะใช้สูตร WD ยกกำลัง 3 หารด้วย 12 ในการหาก็จะได้ค่าออกมาค่ะ ตารางต่อไปนะคะ ค่า deflection ค่ะ หรือว่าความงอของไม้ค่ะ เราก็จะดูมิลลิเมตรที่ศูนย์นะคะ ว่ามีค่าโหลดเท่าไหร่ โดยดูจากไฟล์ที่อาจารย์ส่งมาค่ะ ตารางถัดไปค่ะ ค่า proportional limit นะคะ ค่าโหลดกับค่า stress เราจะหาได้จากกราฟที่เราทำนะคะ จากข้อมูลที่อาจารย์ส่งมาให้ค่ะ ค่า first break นะคะ คือค่าที่เราได้ยินเสียงไม้แตกดังครั้งแรกค่ะ ก็จะได้เป็นค่านี้ค่ะ ต่อไปค่า yield กับค่า at rupture นะคะ เราก็จะดูจากค่าจากกราฟค่ะ แล้วก็นำค่าที่ได้มาใส่ในตารางค่ะ ค่า modulus นะคะ ก็จะหาได้จากค่าของค่าโหลดของ proportional limit ยกกำลัง 3 หารด้วย stress ของ proportional limit คูณด้วย moment of inertia ค่ะ ก็จะได้ค่านี้นะคะ ค่า maximum shearing stress นะคะ หาจากค่า 3 คูณค่า max load หารด้วย 4 คูณ WD ค่ะ